สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับบ่าววุฒิภูอ้อมอีกแล้วครับพี่น้อง วันนี้บ่าววุฒิจะพาพี่น้องมาแกงผักขี้เหล็กเด้อครับเด้อ หรืออ่อมผักขี้เหล็กครับพี่น้อง อันนี้ผักขี้เหล็กเราก็ต้มไว้เรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่พริกหอมแดงนะครับ ที่เราตำไว้ใส่ลงไปเลยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ตามด้วยหนังนะครับ ที่ว่าเราต้ม แล้วก็หั่นไว้เรียบร้อยครับ ใส่ลงไปครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยผงนัวครับพี่น้องนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาครับพี่น้องเอ้ยนะครับ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้นะครับ ที่เราทุบแล้วก็หั่นไว้เรียบร้อยครับ แล้วก็คนจักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย ให้มันเข้ากันก่อนครับ นะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำยานางนะครับ ที่เราคั้นไว้เรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ น้ำหลายน้ำน้อยก็เอาตามที่เราชอบนะครับเด้อ มากินน้ำหลายเราก็ใส่หลายครับพี่น้อง เอาตามสะดวกเลยครับ นะครับ อันนี้บ่าววุฒิก็ใส่สิน้ำหลายจักหน่อยนะครับ เพราะที่เราสิไปใส่ผักอยู่เด้อครับเด้อ นะครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็มาตั้งไฟเลยครับพี่น้อง นี่ น้ำก็เดือดปุดๆๆๆเลยครับ เราก็ซิมเบิ่งหนังนะครับเด้อ หนังเราเปื่อยแล้วครับ อันนี้บ่าววุฒิก็ซิมเบิ่งแล้วนะครับ หนังวัวเราก็เปื่อยเรียบร้อย เราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยครับ นะครับ มีก็หอมบัว แล้วก็ผักข่านะครับ หรือว่าผักชะอมนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดนำพร้อมนะครับเด้อ นะครับ โอ้ย หอมขนาดครับ ใส่ผักลงไปแล้ว อยากให้พี่น้องได้อยู่ใกล้ๆ จะได้กินนำกันนะครับเนาะ นะครับ อ่อมผักขี้เหล็กใส่หนัง โอ้ย ของแซ่บบ้านเฮานะครับ นี่ครับ เราก็ปิดฝาไว้ให้ผักเราสุกจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ ผักเราก็สุกแล้วครับพี่น้อง สุดท้ายเราก็ใส่ผักอีตู่ลงไปนะครับ หรือว่าใบแมงลักนะครับ ใส่ลงไปครับ หอมหอมครับพี่น้องเอ้ย ใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็ได้นะครับ เราก็คนๆ กดผักเราลงไปนะครับ ให้จมน้ำนะครับเนาะ นะครับ โอ้ย เพิ่มความหอมหลายเติบครับพี่น้อง ผักอีตู่เฮา นี่ครับพี่น้อง เบิ่งหนังก่อนครับพี่น้อง โอ้ย หนังนุ่มๆ หอมๆ ครับพี่น้อง คู่กันกับแกงผักขี้เหล็กเฮา แซ่บขนาดเลยครับนี่ นะครับ โอ้ย เป็นตากินหลายครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ นะครับ อ่อมผักขี้เหล็กแซ่บๆ ครับ อาหารบ้านเฮานะครับเนาะ อันนี้ก็บ่าววุฒิก็ซื้อที่เพิ่นขายต้มมาขายเรียบร้อยครับ ผักขี้เหล็กก็ได้ บ่ได้มาต้มเองดอกครับ ขีดละ 20 บาทครับ ก็ถืกอยู่ครับพี่น้องนะครับ เป็นร้านอาหารในขายอาหารอีสานครับพี่น้องนะครับ แซ่บๆ ครับพี่น้อง มากินนำกันเด้อครับเด้อ ไปแล้วครับ